มีเกียรติทุกท่านครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านประธานสภา วัฒนธรรม จังหวัดกาญจนบุรี ท่านผู้นำชุมชน ท่านนายกอบต.ช่องสะเดา ท่านกำนันตำบลช่องสะเดา ผู้ใหญ่บ้าน ทุกท่านนะครับ รวมทั้งพี่น้อง นักบิดนักขี่ ชาวล้อหนามทุกท่าน รวมทั้ง ท่านผู้ชมกองเชียร์ทุกคนนะครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ ได้มากระทำพิธีเปิด การแข่งขัน มอเตอร์ไซค์วิบาก ในรายการ เมืองกาญจน์ มอเตอร์ครอสครั้งที่1ประจำปี 2566 อย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ อยากจะเรียนท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับว่าการที่จัดกิจกรรมในครั้งนี้นั้น เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับท่านนายกอบต.คุยกับท่านกำนัน ท่านก็บอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีมาก นะครับ ซึ่งนอกจากว่าพวกเราจะได้มา ชมกีฬาที่เราชื่นชอบ กีฬามอเตอร์ไซค์วิบากแล้วเนี่ย เรายังได้ทำประโยชน์นะครับให้กับส่วนรวมให้กับสังคมด้วย นะครับ รวมทั้ง ในเรื่องของ การที่แสดงออกถึงความรักความสามัคคีความร่วมมือร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะว่าถ้าทำด้วยคนใดคนหนึ่งนั้นจะไม่เป็นผลสำเร็จดังที่ปรากฏนี้นะครับผมก็คุยกับผู้จัดแล้ว นะครับผู้จัดนั้นได้เริ่มมาแล้วก็ต้องมีส่วนท้องถิ่น นะครับทั้งอบต.ทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกัน รวมทั้งพี่น้องประชาชนนั้นช่วยกันนะครับจึงทำให้ งานสำเร็จลุล่วงดังที่ปรากฏนะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้ว ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับผู้นำชุมชน ท่านก็ เห็นด้วยที่จะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่นะครับทั้งในพื้นที่ ช่องสะเดาช่องกระทิงแห่งนี้ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีด้วยนะครับ เรามากันเป็นพันๆคนนี้ ต้องมีที่พักโรงแรม และมีรีสอร์ทอะไรต่างๆ ซึ่งก็เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจเข้ากับกาญจนบุรี อย่างมากมายมหาศาลนะครับ นอกจากนั้นแล้ว ในเรื่องของ ยาเสพติด นะครับถ้า เราได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้วัยรุ่นได้มาทำกิจกรรมอย่างนี้ เมื่อสักครู่ผมเห็นแชมป์ประเทศไทยอายุ9 ขวบเท่านั้น นะครับ เขาก็ห่างไกลจากยาเสพติดแล้วก็มา สู่การแข่งขันอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรี เมื่อวานนี้ผมเห็น ทีมงานก็ส่งรูปภาพไปดู ก็จะเห็นนักบิดสุภาพสตรีนะยืนอยู่นี่ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ ก็นักบิดด้วย ก็เห็นถึงหัวจิตหัวใจที่ทรหดอดทน นะครับดูแล้วชื่นใจชื่นชม ด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของเขานักแข่งนะครับ แล้วก็ ลูกๆหลานๆที่ไปแว้นอยู่ตามถนน ให้มาสู่กระบวนการแข่งขันเนี่ย ผมว่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณว่างานทุกอย่างสำเร็จรุ่ล่วง ทั้งผู้จัด ทั้งท้องถิ่นทั้งส่วนราชการต่างๆช่วยกันร่วมมือกัน ทั้งนักบิดทั้ง ประชาชนผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันนะครับ ก็จะเห็นได้ว่างานนี้ก็สำเร็จรุ่ล่วงไปได้ด้วยดีต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านได้ ปฏิบัติหน้าที่ ของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยสติรู้ตัว ด้วยปัญญารู้คิด สุจริตจริงใจคิดถึงประโยชน์ส่วนรวม
ครับ มีซ่อมไหมถ่ายซ่อม
ขึ้นไปแล้ว นี่ได้โชว์นะครับต่อไปจะสวัสดีดูที่โอ่งจะสวัสดียังไงนะครับ โอ่งบอกว่าถ้าต่อไปโอ่งจะสวัสดีนะครับเดี๋ยวดูที่โอ่งจะสวัสดียังไงย่อนะครับย่นสนามด้วยนะย่นแล้วย่นแล้ว ย่อสนามให้สั้นลง นะครับ ต่อไปจะสวัสดีนะครับรถคันนี้เป็นของเซดิกนะครับเป็นเบต้านะ ซื้อมางานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับจะซื้อแข่งแล้วก็สวัสดีได้ครับ ไม่เคยมีโรงเรียนไหนโรงเรียนไหนสอนบ้างวะสวัสดีแบบนี้เป็น2 ปีขอเสียงปรบมือให้นักแข่งของเราด้วยครับ ขอบพระคุณมากมากนะครับ ก็ของคืนสนามให้กับทางยูโรครับ นักขี่ที่ขี่โชว์นะครับเดี๋ยวมา หาเศรษฐกิจด้วยนะครับมา รับของสำนักงานพื้นที่เศรษฐกิจด้วยนะครับ
ในสนาม